ครับสวัสดีท่านผู้ชมชาวไทยทุกท่านวันนี้ผมชื่อวันนี้ เออเราจะมาเล่นเกม One Piece Body Rush นะครับผม ซึ่งเออผมอยู่ใน rank เออ C C บวก แล้วคือ rank B แล้ว โอเค ซึ่งวันนี้ผมเพิ่งเออเปิดได้ซาโบะนะครับผม เออ ผมก็เลยจะมาเออทำซาโบะเออ วันนี้เราจะไปดูรับชมคลิปนะครับ ก็คืออย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดไลค์ subscribe กดแชร์และอย่าลืมกด subscribe ด้วยนะ เดี๋ยวเดี๋ยว subscribe กูพูดไปแล้ว ก็คือผมได้เลยว่าแค่หกสิบนะเพราะผมขี้เกียจเปิดต่อ ขี้เกียจ แล้วต่อไปนะครับ เออผมจะรีวิวทีละตัวนะ ทีละวันนะ บางวันก็อาจจะรีวิวอูรุส ถ้าได้ตัวไหนสี่ดาวนะ หรือว่าสามดาวผมก็จะรีวิว แต่สามดาวก็ที่มันได้เปิดได้ผมจะไม่รีวิวนะ เพราะมันน่าจะกระโปงเกินนะครับ ก็ขออภัยในเสียงรบกวนล่วงหน้า แล้วก็ขออภัยในคำหยาบล่วงหน้าจากใจจริง ก็คือผมได้อูรุสนะครับ แล้วก็ ลูเออลืมบอกมีลูฟี่ด้วยนะครับ ลูฟี่ตัวนี้ ลูฟี่ตอนแดกเหล้า <laughs> ตอนที่แดกเหล้าเห็นไหม ตอนที่มันแดกเหล้าอยู่นะครับผม ผมก็อาจจะรีวิวลูฟี่แชงคูสองแขน แล้วก็แบบ อูรูส ชอปเปอร์ เออ ผมจะทำให้ดูนะ ก็ยังมีหลายตัวแหละที่กูยังไม่ได้เนี่ย รีวิว แล้วกูก็ยังเปิดไม่ได้ด้วย ซาโบนะผมใช้เหรียญสองเหรียญนะที่เขาเปิดมาให้เลยครับจะเป็นเหรียญของ แชงคูด แชงคูด แชงคูดผมแดงตอนที่ มีแบบสองแขน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูกดผิด แล้วก็เหรียญลูฟี่ ผมไม่รีวิวรายละเอียดเยอะแล้วกันเพราะขี้เกียจครับ skill แรกก็คือ เอ่อ เอส ฉันขอรับพลังนายไปแล้วนะ ตอนที่เออเขา เขาตอนนี้เขาเพิ่งได้พลัง เอส มาใหม่ๆเลย ก็คือตอนที่เขา อยู่ตอนที่เออที่อยู่เกาะ โดฟามิโก้นะ ลืมชื่อเกาะแล้ว อืม เออ ราชัน เอ่อ skill ต่อไปเออลืมบอก skill ต่อไปคือ ราชันมังกร เพลิง หรือว่า กองและมังกรอัคคี อ่าฮ่า ดูรูปมาอัคคี บูทพระจบติดที่อะไร เฮ้ยอย่าพูดพร่ำทำเพลงเราไปเริ่มเล่นกันดีกว่า เปิดมาปื๊บ อันนี้ ผมจำได้นะแล้วผมบอกก่อนผมได้มายังไงก็คือผม เปิดแพ็คของมันนั่นแหละ ผมแพ็คซาโบ เดี๋ยวตรงไหน ตรงนี้ตรงนี้อ่ะ อันแรกได้เอ่อลูฟี่เมากับลูฟี่กระโปรง ว่า ลูฟี่สามสิบเบรี แต่ตัวที่ผมอยากได้ก็คือชาลอต ลินลิน คาตาคุริเดี๋ยวเดี๋ยวลินลินมันไม่เกี่ยวนะต้องชาลอตคาตาคุริ เอออูรุสเนี่ยได้แล้วสเน็กมึงก็ได้แล้วได้ละ เออได้โทรศัพท์เครื่องแน่ เออเขาวันนี้ก็ได้แล้วเอสก็ได้แล้ว แต่กูไม่อยากรีวิวไงมันอยู่อีกเครื่องเดี๋ยวกูขี้เกียจรีวิวเข้าใจไหมสัตว์ <laughs> ลืมไป ป่ะเดี๋ยวไปรีวิวสักสามตาพอนะครับผม ผมน่าจะลงคลิปตอนกลางคืนเลยว่า วันนี้แหละอืมวันที่ ยี่สิบสามนะ ง่วงไอ้เหี้ยยุงกัด นี่กูอัดตอนกลางคืนเลยนะเนี่ย นานๆที่ก็ไม่ได้อัดคลิปหรอก ขี้เกียจ แล้วก็ไม่ได้อัดคลิปตลอดเลยนอกจากเปิดหน้าเดี๋ยวเปิดหน้าให้ดู เฮ้ยมีรับรุ่นฉีด้วยนี่หว่ารับรุ่นฉี
ข้างรถ
เปิดกล้อง <laughs> เดี๋ยว ขอเอ่อแป๊บนึงนะครับ ครับเอ่ออ้ามาแล้ว เอ่อ โอเค โอเค เออขยายรูปให้เล็กลง ซึ่งเออคือแบบ หน้าจอมันอาจจะไม่เป็นไรครับอืมน่าจะโดนมือผมบังเนี่ยแหละ เออ คือผมไม่ได้เล่นในคอมนะผมเล่นในโทรศัพท์ อ่าฮ่าฮ่า อืมยังไงก็ไม่เปิดหรอกครับ อ่า เขาก็ไม่เห็นหน้าหรอก เออ พอพอไป ไปเล่นกันเถอะโอ้โหลืมดูค่าพลังโจมตีเลยคุยซะเพลิน ไปโอ้โหไม่พี่นี่ว่ะเอ้ยมีน้องด้วยเออลืมดูเลย <laughs> ดูชาลอตกาตาโคลีตัวที่เราอยากได้ก็มา ตัวนี้ผมอยากได้นะเพราะแม่งโคตรกากเลยเฮ้ยโคตรโหดอะแม่งคือแบบเอ้าวงเล็บมังกรอาคีไม่โดน คือแบบมันแบบมีเลือดไง skill สองแม่งโคตรเยอะ อืมอยากเล่นอ้อยพาวายุ มาตะขี้เอา ยังไม่ได้ใช้เลย อะไร น้องชายไอ้ด็อกชาย มีน้องชายไม่ได้เรื่องแบบนี้ก็ต้องมีคนดูแล อะใช่ป่าวะที่เอสมันพูดอ่ะ อ๋ออย่าลืมดิ <laughs> คือคุยกับคนมันมันมันจะได้ยินไหมมันมันจะได้ยินไหมกูเลยมันก็นาคีเฮ้อ <laughs> อ้าว โอ้ยมันหกราชากูนี่หว่าวัดหกราชาปอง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  เดี๋ยว แล้วโซนี่โซนี่ซัปเปอร์ไปเนี่ยแหละแต่ไม่มีเหรียญ อ้ายโซนี่ซัปเปอร์ ชิวไป let's go เดี๋ยวเดี๋ยวไปให้ดู <laughs> เออเล่นอะไรก็ไม่รู้ไม่รู้เรื่องอะไรเลยกูเนี่ย เดี๋ยวโอมโนฟักกิ้งยึดแป๊บหนึ่ง ไปยึดจาโนชาอันนี้มาจากพี่แปะดูดเหนือนะครับใครจะไปดูช่องเขาก็ไปดูได้เขาก็ทำเรื่องเกี่ยวกับวันพีซนะครับ เขาคือเขาก็โหดเหมือนกันนั่นแหละ นะคาคุเนี่ยเขา เขาเนี่ยไปดูเขาได้เลยไปดูเอาเองแล้วกันขี้เกียจพูด โอ้โห นี่ตอนนี้พี่แป๊ะยังไม่รีวิวนะ ผมก็จะดูพี่แป๊ะเขารีวิวนั่นแหละ เพราะผมชอบดูช่องเขามากเลยเพราะเขาทำเกี่ยวกับวันพีซอะ ตอนที่ผมยังไม่ดู เออผมดูวันพีซบ่อยใช่ไหมแล้วผมมาเจอพี่แป๊ะใช่ไหมแล้วผมเจอแบบ เกมแบบสนุกไงกูเลยกงเลยมังกรนาคี <laughs> ก็เลยสนุกไงสนุก ก็เลยเห็นมันสนุกก็เลยเล่นเกมนี้
หนูไปเก็บลูกเดี๋ยวอะไรลงลูก
โว้ย น้องชายไม่ได้เรื่องโอ้ย
โอ้ยนี่นี่
น้องชายไม่ได้เรื่องว่ะ
สเก็ตที่อะไรอย่างนี้
เฮ้ยขออภัย อย่า
เธอ
ชาชาชา ใช้มาตาคีมั่งดีกว่าไม่ได้ใช้เลย
เยี่ยฝุ่นมันออกไงวะ
สกินสกิน อุ้ยมันมาโทราชามาโทราชา
หวาย
เค โอ ไปหนึ่ง เค โอ สอง ของไรมาก่อนนะคี อืมมาตาคี มาตาคีเอ้ยแย่งร้านด้วยร้านอือ อือ ไอ้ผมชื่อว่าพีครับนะครับผม ใครอยากมาขอเป็นเพื่อนก็ได้นะครับผม โอเคผมไม่ว่ากัน ไปดูแมตช์ต่อไปกันดีกว่าโอ้โหได้เป็นโอ้โห โรบินกูได้เลยสัส ใครถาม คือ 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 คือแบบ โอเคแล้วโชนี่โชนี่ชอปเปอร์เรารีวิวที่หลัง เราแล้วพรุ่งนี้เจอกันแน่ ชอปเปอร์ โอเค นะโอเคไหม ไอ้เหี้ยลืม <laughs> ลืมลืมย้อนกลับลืมย้อนกลับอ่าลืมมันเป็นโชนี่โชนี่ชอ เออ อืมโอ้โหโชนี่โชนี่เออแบบร่างฮอลิเดย์เนี่ยผมก็ได้แล้วนะเฮ้ยจริงอ่ะมันเฮ้ยเขาชนะห้าครั้งรวดเลยผมเพิ่งเห็นเจ้าแห่งราชานะซึ่ง ตอนสุดท้ายเลยผมจะรีวิวแบบหนึ่งให้ดูเออมันเป็นเอ่ออะไรนะปาร์ตี้อะไรสักอย่างหนึ่ง โอ้โหไอ้เหี้ย โอ้ ย อืมคิคุโนโจ เอ็กเด็กแล้วก็ลูฟี่ทาโร่ว่าเขาโอ้โหอืมไม่มีโรเจอร์อย่างงี้กูก็สู้ได้สิครับล็อกด็อก <laughs> น้องเหี้ยอะไร น้องขวย โอ้ใครชื่อเหมือนบอทเลยวววเนี่ยสออะไรเนี่ย ววสองไงเอ้ยโอเคโอเค <laughs> ชื่อมึงนี่มันระบาปมาก ผมไม่ยืนแหละ แอ็กเด็กตัวที่ผมชอบมากแต่ก็แพ้ให้กับไคโดแล้วมาเป็นลูกน้องไคโด เออ โอ้ ซึ่ง ว้าย เอาหายเอาเฮ้ยเอ้ยมัน อะไรกันครับเนี่ยโอ้ยมันก็นะพี่โอ้โหไม่โดนเลยมันพระเจ้าเจ้าใจโอ้โห ตายหาแล้วอู้ไอ้ไอ้เป็นคนไม่ดีครับชอบลาชอยคนอื่น อโรซอลัสนี่กูสาทำเสียงให้มึงเลย กูนี่เอ้ยมึงทำอะไรน้องชายกู มึงทำอะไรน้องชายกู ฮะฮะ น้องชายกูอะเขาบอกเออตาบอกเคยพูดนะครับว่าถ้าลูฟี่ตกอยู่ในอันตราย ฉันจะช่วยเองโอ้ยเออครั้งนี้ลูฟี่ช่วยแทน <laughs> เลดฮอกโอ้ยลูฟี่กู น้องชายไอ้น้องชายงี่เง่า โอ้ยโอ้ย อ้าว ดังนี้ก็เอามาจ้าแม่โวย ไป let's go คิคุโนจา อืม ถ้าได้แรงบีนี่คือว่าดีมากจับกูทีบกูทีมหน้าโซโร อันนี้เป็นโซโรล่างยัวเยียสกิปแล้วนี่หว่า กูไม่กูจะฆ่าโอ้โห โอเคโอเคชิคุโนโจ ไปช่วยเลยไปช่วยเลย ลูฟี่น้องกู อ้าวกัปตันกัปตัน กัปตันเป็นไรไหม ไปช่วยมาฮะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย เออเออดีมาก โอ้ย ไป let's go โอ้โอ้ยโอ้ย โอ้โห อะไรวะเนี่ย พี่คนอาจารย์ โอ้โหคือแบบ เอาละเวงชีวิตแม่งกูโคตรเอาละเวงอย่า โอ้โห ถ้ากูแพ้นี่กูร้องไห้เลยกูร้องไห้เลย มาตาคีบริการดีเอสเอ้ยเอ๊ะจะขอยืมพลังนายหน่อยนะจึ๊บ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  เฮ้ยชนะเว้ยชนะเหี้ยอะไรล่ะเว้ย ชนะเหรอ เออดีนะที่ไม่ได้ วีพีเราเดี๋ยว เออกิ้งกองกองกิ้ง คลิปเก่าๆชุบ ได้คุณโคราตัวที่ผม ร้องไห้ เพราะ เขาเป็นคนที่มีพระคุณกับเราแล้วก็เสียชีวิตไปแล้ว ไอ้เหี้ย เหมือนฉากลูฟี่ร้องไห้ ตาหายเลย ตาสุดท้ายไม่สุดท้ายสิ เราไปดูเราไปดู โอเคโอเคโอเค อ่ะโอเคถ้าโอ้ใครมันมาอีก ช่องนี้ผมติดตามอยู่นะโอ้โห โรเจอร์
เบาๆไง มันเก่งไหมนุ่งขึ้นมาอย่างนั้นน่ะ
เออ แต่แต่ตัวนี้นะผมได้แล้ว
อ่า
กูได้แล้ว ทำคลิปอยู่ นะครับผม โอเค ฟังอร่อยหอมมาครับครับครับ เอ้ยเขาเนี่ย เออเอ้ย เจ็บจีจะสั่งเออ โฆษณาโฆษณาโฆษณามันมาพอดีเปิดเบอร์หนึ่งแป๊บร้อนไอ้เหี้ย ซึ่งกูใช้พัดลมมันก็จะมีเสียงไอ้คุยเอ้ยแต่มันก็ทำเป็นเสียงได้นะครับเนี่ย พัดลมทำเป็นใหม่ <laughs> เอ้ยมันก็ได้อยู่นะแต่มันจะมีเสียงลมมาดิ โอเคไป โวยเอ้ย ขอบคุณเฮียอะไรแล้วกูยังไม่ทำเฮียอะไรเลย ไป ไปไป เอ้ยโรเจอร์ โรเจอร์ ไอโลเฮีย โกเรมะโกราคีคามาโนคุ ถ้าผมได้นะนี้เอ้ยถ้าผมได้ในนี้นะ แล้วผมรีวิวให้ดูด้วย ครับนอกจาก แล้วกูเจอคนโหดนะดูเลยคอยดู แล้วคอยดูผมจะแพ้เมื่อไหร่ก็ไม่รู้จะแต่จะตายหาเมื่อไหร่ก็ไม่รู้มึงดูเลยโอ้โหยเอามาจ้าแม่โว้ยจริงๆ โอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยเอาคีย์ร่างนี้ผมก็ได้แล้วนะในเครื่องนี้เลยแต่ตอนนั้นไม่ได้ทำคลิป แล้วมันเผลอลบไปด้วยดิแล้วแม่งโคตรโหดเลยทุกคน แม่งโคตรโหดอะครับน้องๆ เอ้ยออกมาโนฟักกิ้งเยอะเซอร์คิล เดี๋ยวมันคนละเจ้ากันคนละเจ้าคนละเจ้ากันคนละเจ้ากัน กรงเล็บมังกรนาคีจุกจุกจุกเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ไม่ใช่กรงเล็บอันนี้ไม่ใช่กรงเล็บมังกรนาคีนะอันนี้เป็นบล็อกแตกกากแตก แตก คือแตกโรเจอร์แม่งก็โหดนะ มันโคก็ได้แล้วนะแต่ยังไม่รีวิวให้ดู อยู่อีกเครื่องหนึ่งอ่ะไม่รู้จะรีวิวไง แล้วไปทางนี้ครับ ทางนี้ทางนี้ อีวีพีของผมอยู่ ซันจิโอ้ยซันจิ มาดิซันจิเดี๋ยวเขามาจังไอ้ตีตีทีเดียวคาโบ เอ้ยคาวาซอรี่ครับผม เอ้ยได้พอดี เอาโรเจอร์ไปหาแล้ว เราจะสู้ไงวะเนี่ย แข่งบู๊กันเสร็จแล้วด้วย แต่มันยึด ให้เธอลอยนวลอย่าปล่อยให้เธอลอยนวล โอ้ยไอ้เฮ้ย แม่งโคตรโหดเลยทีมนั้นอ่ะ ตอนนี้จะแพ้ได้นะ มันรู้ไว้มันดูแมป มันดูแผนที่อยู่ใช่ป่าวะ ถ้ามันรู้นี่คือมันสุดยอดมาก โอเค Fucking Yusuke yeah แพ้ครับผม yeah ไม่เป็นไรนะแพ้ก็แพ้ไป ผมไม่อยากขึ้นแรงบี เดี๋ยวรีวิวดูให้ดูนะครับ แล้วพรุ่งนี้รีวิวชาร์เปอร์ให้ดูนะ ชาร์เปอร์ก็ไม่อยากรีวิวหรอกโอ้โหพวกเขาแรงบีกันแล้วอ่ะทุกคน อย่าแรงบีดิ โอ้แม่งไม่ลดด้วย โว้ย แบบที่ผมจะรีวิวให้ ผมแล้วผมจะรีวิวให้แค่สองครั้งพอนะครับ อืม เพราะเออมันเหลือวันเดียวแล้วเออ ผมจะรีวิวให้แค่สองครั้งวันนี้ผมจะรีวิวอันอันนี้แค่สองครั้ง อ้าว ในชิงนี้ทาชิกิร่างนี้เหรอ เป็นสามดาวนะครับ อืม โคตรสุดยอดเลย ผมชอบ X Deck มากถ้าผมได้ X Deck ที่เออลืมบอกตัวละครนะครับผมอ๋อได้โซโลผมไม่ค่อยชอบโซโลอ่ะ เพราะผมได้แล้วอ่ะที่จริงโซโลมันก็เก่งเลยแต่ผมเคยได้แล้วอ่ะโซโลจูโร่โซโลสองปีโซโลหนึ่งศูนย์แปดเดี๋ยว เดี๋ยวมันใช่หนึ่งร้อยแปดประการดิ อ้าวพี่ครับพี่อะไรเรา ตอนนั้นกูได้ เอ็ม วี พี ด้วย เอสเอ้ยเอสก็มาบริการดีเอส เออไม่มีเอสนะ เอสมีพ่อลูกอะ วันนี้คลิปยาวมากเลยคลิปนี้ คลิปแม่งโคตรยาวเลย แล้วแล้วผมจะสู้ใครดูให้ถ้าทีมเรามีโอ้ยเนาะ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 โอ้ย ไอ้เหี้ย โอ้ยกาวามาสื่อลี ไม่ใช่ดิไคโด What the fuck อิตาลี ไปยึดตรงอื่นมั่งเพื่อนเหรอชิคกี้ไมโครโฟนอย่าเอ็กซ์กิมิวสิกเออ คู่ต่อสู้แกน่ะคือฉัน ก้าวคุณเขาเอาไอ้เหี้ย แค่คนเดียวกูก็จะไม่ไหวแล้วมึงยังมาอีกเหรอฮะมึงยังมาอีกเหรอ เอ้ยเอ็กเดคอนคาสเตอร์เอา แต่แล้วอ่ะ ทำไมอ่ะทำไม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  ใครดูเว้ยทุกคน บอยบังใครไปดิบังแล้วบังใครที่กลัวมาทำไม เพื่อนยืด ไอ้เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโอ้ยไม่ยอมยืดด้วยโอ้ย เพื่อนแม่งหลุด เน็ตมึงหลุดปะเนี่ย คุย ครั้งนี้จะแพ้ก็ได้นะใครจะไปรู้ ใครดูเว้ยใครดูมันคิดว่าจะไปเว้ยมันมันอยากมันดักสู้เว้ยมันดักสู้ ดักสู้มันดักสู้ไอ้ มึงเหี้ยอะไรหรอ วันนี้จะมีซาป้านะ เคโอไปดิครับ โคดีโรจ้า ฮาวาซอลิ เร็วเร็ว โอ้มันโอฟักกิ้งเยอะ อะไรของมึงวะเนี่ย เชี่ยอะไรเนี่ย
เอาเอาเอาของ
โอ้ยเอ็กเอ็กเอ็กไอ้ควย
ใส่แต่ว่าจะจะไปไหนอะไรเงี้ยที่โทรไม่ได้
เฮ้ยห่วงกู
คือส่งไปแดงเดียว
โซโลไม่ก็แดกเราเหลือเกิน
คือตอนนี้คือผมยังคิด
ยังไม่เหมือนสโมเกอร์อ่ะ ควยแดกบุหรี่สองอันไม่น่าจะเป็นอัมพาตตายอ่ะ
ไปตั้งหลักก่อนไง คือคุณแม่ยัง
ฮึดชุบ
คือเอาจริงเขาบอกกับลูกน้องว่าเป็นของจริงแต่จริงไม่ใช่นะคุณผู้ชมเห็นซองผงชูรสยี่ห้อดังใช่ไหมคือมันตัวดมกระมังเสร็จแล้วมันแพ็คเลยแล้วดูความสะอาดนะ
เฮ้ยไม่เห็นจริงอะครับน้องๆอ้าวไม่ยึดไม่ยึด
ดังหาว่ายี่ห้อดัง
โอเค สุดยอดมากเพื่อน ซึ่งเอออันนี้ผมเคยเล่นไปแล้วแล้วเล่นครบแล้วนะ แต่อันนี้มาเล่นอีก ซึ่ง
คำถามคือเวลารถเข้ารถออกเนี่ยมีใครสงสัยไหมชาวบ้านบอกกับเราบอก
เอาไปบูนะเอาไปบูซาโบ ซาโบ ซาโบ แล้วผมบอกตัวที่มันจะสุ่มให้เราด้วยนะก็จะมี นี่เอ่อฮอกคิน ชอปเปอร์ร่างเออแบบวานโนคุนิ ร่างนินจา นินนินแล้วไม่ได้เข้าใจทำไมเกมนี้เออไอชอปเปอร์มันต้องหน้าปากค้างด้วย <laughs> กูจะบ้าตาย เออ
คือผมเห็นตั้งแต่
แล้วก็โรเจอร์ โอเด้งไคโดเอ็กเดคิเอมอนลูฟี่ทาโร่ เอ่อคิอาคาคุคิคาคิคุโนโจดิ แล้วก็ตัวเฮียอะไรวะ ตัวอะไรนะ ชิโร่เคียวชิโร่ตัวนี้ผมรู้จัก กาวามัสึ ตัวนี้ก็ไม่รู้จักเหมือนกันชื่อว่าโดจิ ฮา ฮาชูราเร เอ่อโดจิเออ รอทาฟกาดิวอเตอร์รอร่างเออวานกนี้ โอนามาซอเต้คาราเมลหรือว่านามโอนามิ โซโร่ กาเบียเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ นั่งเป็นเออแบบโซโร วานโนคุเนะ
มาทำไมอ่ะ
โซโรวานโนคุเนะอ่าเดอะสุด
กินเหล้าแถวนี้หน่อย
ก็ขออภัยนะครับความได้เฮ้ย
ไอ้แดงอะไร
ซึ่งอ่าไปตาสุดท้ายแล้วนะป่ะผมจะรีวิวให้แค่คลิปนี้คลิปเดียว โอ้โหบราซิลวอลคิน
ปืนกระบอก
เมียมา
บราซิลวอลคินผมไม่ค่อยอยากเล่นมันหรอกกระโปง ไม่ได้ชอบไม่ ในการ์ตูนก็ไม่ได้ไม่ได้เกลียดอะไรมันหรอกแต่ผมก็ชอบมันอยู่ที่มันมีเป็นผลโมเดลอะไรอะ ที่มันปีปีศาจอะไรอะเออผมก็ชอบอยู่แต่ผมไม่ค่อยอยากเล่นมันอะเป็นสามดาวอะ มันสามดาว
เฮ้ยเบาๆเว้ย
เอาไปลงฮะ ก็คือผมไม่ได้อยู่ห้องตัวเองผมก็ ไม่สามารถอัดคลิปได้นะผม เพราะฉะนั้นกูก็ตายหาไปแล้ว <laughs> โอนามะซอสเต้คาราเมล
แม่งไม่อายเลยไอ้เหี้ย
โอ้ยโอ้ยเฮ้ยออฟซิวอกิน ทะเลเอ่อปีศาจตำปู อ้าว เอ้ยมันปีศาจตำปูไม่ได้อะทุกคน อ้าวฮะ ซาร่าโอ้มันเอาฟักกิ้งเยอะเด้ เหี้ยอะไรล่ะเพื่อน มันคุยอะไร ไอ้ชอบ จับอืมทำเก่งเหรอครับน้องๆ ใครมันมาอีกไอ้เน้นเน้น บ้าสู้กันไปเลย ไอ้เน้นเน้น ไอ้นี่มันหมั่นไส้จริงๆเลยอยากจะฆ่าแม่งให้ตายไปสักที ไอ้ชอปเปอร์
จังหวัดอะไรวะเชียงใหม่เหรอ
ป้า พูดเดิม
ยังไม่เยี่ยมเท่
ปีศาจตำปู ป้องอ้าวไม่โดนอโลฟอร์ฟักกิ้งรัสเซีย รัสเซีย รัสเซีย เฮ้ยทุกคนดูดิคือ <laughs> คิดยังเป็นเด็ก โอ้ยโอ้โห <laughs> มันไม่น่าเชื่อ
กูทำเองอ่ะ
ไอสัตว์ตายไปเลยไอ้เหี้ย ซึ่งเออผมแบบว่า ผมเล่นไม่ค่อยเก่งอย่างที่ผมพูดนะครับผม ไปเป็นโอเค วิ่งไวนะครับวิ่งไว โอเค ซึ่งเสียงมันอาจจะก้องก้องหน่อย เพราะกูเพราะกูใช้พัดลม นึกได้ไงว่าไม่มีใครนึกแบบผมแล้ว ไปสองด้านเลยครับไปสองด้าน แกกล้าหาล้างใครโด อ๋อ อืมอืม เดี๋ยวก็เก่ง เอามันไม่เห็นแล้วจริงอ่ะ เกาะอึด เกาะอึดเหี้ยเกาะอึด แตกหนึ่งครับสวย ตะปูตก แรกว่ะแรก
แรงว่าเสียตังค์ดินะ
แม่ผมรู้นะเห็นไหมมันจะไปยึด
เอาพอฮะ
มันจะไปเก็บนะผมรู้อยู่แล้ว ซึ่งเออไอคนที่มันฆ่ากูได้โคตรยอด เออไม่ทันอ่ะครับน้องๆทำไมไม่ทันอ่ะ
ไอ้โน้ตถ้าไอ้โน้ตอยู่ไอ้โน้ตบอกเนี่ยผิดนะ
อ้า
เนี่ยผิดไอ้โน้ตบอกเนี่ยผิด
ชนะนึก
ไอ้โน้ตบอกผิดผิดผิดที่ไม่ชวนเขา
ไป
ไอ้พวกนี้ผิด
โอเคครับผม
พวกนี้ผิดผิดที่ไม่ชวนกู
โอเคครับอืม ซึ่งคลิปนี้ก็ขอไว้พอเท่านี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แล้วแล้ว แล้วคลิปนี้ก็พอไว้แค่นี้ก่อนนะครับ โอเคไปละ เดี๋ยวสด ชักคือเรือ